สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวพามาดูฮะ นี่ครับถ่ายน้ำปลาไปแล้วครับ ปลาทองผมนะฮะ เป็นเห็บ เป็นโรคเห็บนะครับ แล้วผมก็ซื้อยาตัวนี้มา ใส่ไป ประมาณ 30 ช้อน แต่เป็นช้อนเล็ก ช้อนประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู แป๊บนึงครับ ช้อนนิดเดียวฮะ นี่ฮะ ช้อนประมาณนี้ 30 ช้อนใส่ไปเลย มันเป็นโรคเห็บอะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ใส่ไปแล้ว30 ช้อนประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเนี่ยฮะแล้วก็เห็บจากตัวปลาทองครับ มันก็ค่อยๆหลุดไปแล้วผมก็ทำการ เปลี่ยนน้ำใหม่ เปลี่ยนน้ำใหม่ดูดออกเปลี่ยนน้ำให้เรียบร้อยเลยครับ แล้วตอนนี้เอาน้ำใส่อยู่ บ่อปลาผมนี่มันไม่มีระบบกรองน้ำครับไม่ได้ทำฮะผมก็ต้องดูดออกให้หมด เปลี่ยนน้ำประมาณอาทิตย์นึงเปลี่ยนทีนึงฮะผมอะ ไม่ได้ทำระบบกรองน้ำ แต่ อย่างว่านะผมก็ ขี้เกียจหลายเรื่องไงระบบกรองนะผมก็อย่างนี้ดีกว่า ขยันหน่อยขยันเปลี่ยนน้ำหน่อย ตอนนี้ปลาทองมันเริ่มสดชื่นร่าเริงแล้ว ตอนแรกตอนที่เห็บมันเกาะตัวมันเนาะโอ้โหแบบมันหงอย มันก็ไม่ร่าเริง ตอนนี้มันเริ่มร่าเริงมาแล้วครับเดี๋ยวผมก็ทำน้ำใส่น้ำเสร็จแล้วผมก็จะนี่ใช้ยาเหลือง ใส่ไปเลย เนี่ยฝาเนี้ยเลย30 เอ้ย15 ฝา15 ฝาใส่15 ฝาฝามันนี่แหละ เนี่ยมันจะได้ดูแลบำรุงรักษาตัวปลาครับ เดี๋ยวก็รอให้น้ำมันได้ที่ก่อนตรงนู้นรู ไอ้น้ำล้นเอาให้มันแค่นั้นแหละ แล้วก็ทำการ ใส่ แล้วก็อีกสักประมาณ3 วันนะผมก็จะนำยาตัวนี้ใส่ไปอีก จะได้ฆ่าพวกไข่เห็บไงพวกไข่มันอะ แต่ก็แบบยังไงผมมาทำบ่อปลาแบบบ้านๆนะครับผมไม่ได้มีระบบกรองน้ำอะไรอย่างพวก ที่เขาทำกันฮะผมก็ทำแบบบ้านๆอะไรของผมเนี้ย ผมก็นู่นครับพลังงาน ออกซิเจนเป็นพลังงานพวกแสงอาทิตย์ฮะ นี่ครับมันเป็นแบบนี้ นี่ แต่ต้องไปตากแดด นี่ก็รอให้น้ำได้ที่ เดี๋ยวเตรียมใส่ จะเปิดในระบบออกซิเจนให้ปลาแล้วฮะแล้วผมก็จะ เอา ไอ้นี้ยาเหลืองเทใส่ไปเลยฮะ แต่ว่าผมจะกะเอานะครับ กระปุกนึงก็ให้ได้3ส่วน3ครั้ง ผมเทไปเลยฮะ เป็นยาเหลืองเพื่อรักษาไอ้ แผลปลานะครับ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยฮะ ที่เกิดจากพวกเห็บมันกินปลาครับ นี่ครับ เราเทไปเลย3ส่วน แล้วก็เอาให้มันได้3ครั้งฮะ แค่นี้พอ นะครับ แบบ รักษาตัวปลานะฮะรีวิวแบบบ้านๆนะครับ นี่ครับหลังจากที่เรา ใส่ยาเหลืองไปนะฮะนี่ครับ น้ำเราจะเป็นเขียวออกเหลืองๆเลยฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมไม่ได้มีระบบกรองน้ำครับ เวลาเราดูดน้ำออกหรือว่าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำครับ มันก็จะเหลือแบบเป็นเศษขี้ตะไคร่น้ำอะไรแบบนี้ครับถ้าเกิดมีระบบกรองน้ำระบบดูดน้ำอ่ะ พวกเนี้ยเศษขี้ตะไคร่น้ำมันก็จะไม่มีครับแต่ผมก็ ไม่เป็นไรผมก็ขยันเอาขยันเปลี่ยนน้ำขยันถ่ายน้ำเอาครับ เนี่ยฮะ อย่างที่ ตอนนี้ก็ปลามันก็เหมือนแบบ ล่าเริงแล้วนะฮะ เห็บมันหลุดออกจากตัวปลาไปแล้วครับ ตอนแรกเต็มเลยฮะ ตรงห่างปลาครับเห็บอะฮะตัวใสๆอะครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มล่าเริงแล้วมันเริ่มว่ายไป ได้แบบ คือว่าล่าเริงครับว่ายไปทั่วบ่อไง ตอนที่มันมีเห็บไงมันไม่ล่าเริงไงมันไปนอนอยู่ตรงซอกตรงบัวนู่นนะครับ ไปนอนอยู่ไปนอนเฉยๆฮะ มันหยุดว่ายครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ มา อัปเดตให้ดูนะฮะ แล้วผมก็ไปแล้วนะครับคลิปนี้จบอย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ